รางวัล หนุ่มเจ้าเสน่ห์แห่งปี Charming Male of the Year เอ็ม บี หนึ่ง เก้า-นพเก้า เดชาพัฒนกุล เอ็ม บี สอง เพิร์ธ-ธนพนธ์ สุขุมพันธนาสาร เอ็ม บี สาม วิลเลียม จักรภัทร แก้วพันพงศ์ เอ็ม บี สี่ สกาย วงศ์รวี นทีธร เอ็ม บี ห้า ซี พฤกษ์ พานิช เอ็ม บี หก ต้าอู๋พิทยา แซ่ฉั่ว เอ็ม บี เจ็ด โฟร์ท-ณัฐวรรธน์ จิโรชน์ธิกุล เอ็ม บี แปด วิน เมธาวิน โอภาสเอี่ยมขจร เอ็ม บี เก้า ไมกี้ ปณิธาน บุตรแก้ว เอ็ม บี สิบ เจมีไนน์ นรวิชญ์ ฐิติเจริญรักษ์ ร่วมโหวต ร่วมเชียร์ ดาราศิลปินที่คุณชื่นชอบ ผ่าน สาม ช่องทาง โหวตผ่าน เอส เอ็ม เอส ด้วยการพิมพ์รหัสศิลปิน และส่งข้อความผ่านระบบ เอส เอ็ม เอส มาที่หมายเลข สี่หกแปด เก้าเก้าแปดแปด โหวต หนึ่ง คะแนน ครั้งละ หก บาท หมายเลข สี่หกแปด เก้าหกหกหก โหวต สิบ คะแนน ครั้งละ หกสิบ บาท โหวตได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง โหวตผ่านคูปอง Big Vote โดยการเขียนรหัสศิลปินที่คุณชื่นชอบลงบนคูปอง แล้วส่งกลับมาที่กองบรรณาธิการ MAYA TV คูปอง Big Vote หนึ่ง ใบ โหวตได้ ห้าสิบ คะแนน วิธีการสั่งซื้อสามารถสั่งได้ที่ทาง ไอ ดี ไลน์ โหวตผ่านระบบออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท มายา ขีด แชนแนล ดอท คอม สามารถโหวตได้ทั่วโลกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โหวตได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง โหวตพร้อมกันทั่วประเทศ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้